อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ 8 กรกฎาคม 2568 วางจิตออกนอกการกระทำที่ฝืนธรรมชาติ มุ่งสู่สภาวธรรมแห่งความดีสูงสุดเหมือนดั่งน้ำ ความดีสูงสุด ของสายน้ำต่างจากความดีในทางโลก แก่นแท้ของความดีของสายน้ำ เป็นความดีแบบอูเหวย ที่แตกต่างจากความดีทางโลก ที่กระทำโดยเจตนา ความดีที่สอดคล้องกับอูเหวย ย่อมสอดคล้องกับธรรมชาติ เหมือนสายน้ำที่ไหลอย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนความดีทางโลกนั้น ยังแฝงเร้นความจงใจอยู่ เปรียบดังไม้ในกระถาง ที่ถูกตัดแต่งตามใจคน ความแตกต่างนี้สามารถสรุปได้หลักๆ 3 ประการคือ ประการแรก ในแง่แรงจูงใจ ความดีทางโลกมักจะยึดตัวฉันเป็นศูนย์กลาง เต้าเต๋อจิงบทที่ 27 กล่าวว่า ทำความดีไม่ทิ้งร่องรอย ความดีทางโลกนั้นย่อมมีตัวฉัน เป็นจุดศูนย์กลาง มักทำความดีเพื่อสะสมบุญกุศล หรือมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้อื่นยอมรับ ซึ่งแม้จะก่อประโยชน์แก่ผู้อื่น แต่ลึกๆแล้วเป็นการแลกเปลี่ยนต่อรอง นี่เป็นการขยายการยึดติดออกไป เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่ได้รับ ก็เพียงบุญตอบแทน แต่ก็ยังไม่สามารถไขว่คว้าคุณธรรมอันบริสุทธิ์เข้ามาได้ และเมื่อเคราะห์และโชคเป็นสิ่งคู่กัน คนที่จมอยู่ในโชคลาภ ก็อาจพัฒนาได้ยาก เพราะบางครั้งเมื่อมีมากไป การเติบโตก็ยิ่งช้าลง แต่สายน้ำได้สลายตัวฉัน เพราะน้ำไม่รู้ว่าอะไรคือความดี แต่การกระทำของน้ำล้วนสร้างความดีไปทุกหนทุกแห่ง นี่ล้วนเป็นสัญชาตญาณของน้ำที่แสดงออกมาโดยธรรมชาติ น้ำเพียงแค่ดำรงอยู่ในความเป็นจริง และปฏิบัติจริงแต่ไร้จุดมุ่งหมาย ไร้การหยั่งคำนวณ และไม่ทิ้งร่องรอยใดไว้ สายน้ำไม่ยิ่งไร้อัตตา ก็ยิ่งใกล้เคียงเต้า ยิ่งเปิดกว้างก็ยิ่งยั่งยืน นี่แหละคือเหตุผลที่เรียกว่า ความดีสูงสุด ประการที่สอง ในแง่ของรูปแบบหรือวิธีการ ความดีของทางโลก มักเน้นรูปแบบมากกว่าคุณค่าที่แท้จริง บทที่ 18 กล่าวว่า เมื่อเต้าเสื่อมโทรมลง เมตตายุติธรรมจึงเกิดขึ้น ความดีแบบทางโลก มักยึดติดกับพิธีการหรือรูปแบบ เช่น บริจาคเงินแล้วประกาศชื่อ ทำความดีเพื่อรอการยกย่อง หรือช่วยเหลือเพื่อให้คนสำนึกบุญคุณ เมื่อใดที่เราต้องเน้นย้ำความดีที่ได้กระทำ นั่นอาจสะท้อนว่าเราได้สูญเสียจิตแท้อันบริสุทธิ์เรียบง่ายไปแล้ว แต่ความดีของสายน้ำไม่มีรูปแบบตายตัว เพราะสามารถเปลี่ยนสภาพกลายเป็นไอน้ำเลยสู่ฟากฟ้า หรือเป็นหยดน้ำค้างหล่อเลี้ยงป่าเขา สายน้ำย่อมคล้อยตามเจตนารมณ์ของฟ้าดิน เพราะความดีของน้ำนั้นไม่จำเป็นต้องตีความ ไม่ต้องการคำชมหรือให้จดจำ น้ำเพียงแค่เป็นดั่งลมหายใจเข้าออกอย่างธรรมชาติ ดังนั้นจึงถูกเรียกว่าความดีสูงสุด ประการที่ 3 หากพิจารณาจากผลลัพธ์ ความดีทางโลกยากนักที่จะไร้ข้อบกพร่อง บทที่ 17 กล่าวว่า ผู้นำที่ดีพึงระวังคำพูด เมื่อผลงานสำเร็จลุล่วง ประชาชนต่างพากันกู่ก้องว่า อันที่จริงภารกิจล้วนสำเร็จด้วยความสามารถของเราเอง ความดีทางโลกโลกี การให้และการรับมักมีเส้นแบ่งชัดเจน ผู้ให้มักรู้สึกเหนือกว่า ส่วนผู้รับก็อาจรู้สึกต้องการพึ่งพา จนเกิดความเคยชิน เมื่อจิตว้าวุ่น สิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่ธรรมชาติ นี่คือจุดบกพร่องของความดีแบบนี้ แต่ความดีสูงสุดเหมือนดั่งน้ำ นั่นไม่เหมือนกัน ผู้คนกลับไม่รู้สึกว่าได้รับอานิสงส์ แต่อานิสงส์นี้ได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างเงียบๆ เราต่างเติบโตด้วยการหล่อเลี้ยงจากสายน้ำ จึงยอมรับน้ำเป็นครูแห่งความดี โดยธรรมชาติเราจึงเรียนรู้คุณสมบัติของน้ำโดยสมัครใจ และจิตของเราก็ถูกขัดเกลาจนเติบใหญ่ ในที่สุดจึงใช้คุณธรรมในตนย้อนกลับไปตอบแทนบุญคุณของน้ำ นี่คือพลังที่ขัดเกลาจิตใจผู้คนให้อ่อนโยนดังความดีสูงสุดของน้ำ ดังนั้นความดีในทางโลกเปรียบเหมือนงานแกะสลักอัญมณี แม้งามแต่ก็ขาดความเป็นธรรมชาติ ในขณะที่ความดีสูงสุดเหมือนดั่งน้ำ เปรียบเสมือนหยกแท้ที่ไม่เจียระไน งามตามธรรมชาติและกลมกลืนกับเต้า ความแตกต่างระหว่างสองแนวทางนี้อยู่ที่คำว่า ตัวฉัน เมื่อใดก็ตามที่สลายตัวฉันได้แล้ว การยึดติดก็จะถูกสลายหายไปด้วย เมื่อนั้นหนทางสู่การเปลี่ยนแปลงของชีวิตก็จะเปิดออก อรุณสวัสดิ์ ชีวิตนี้ครึ่งหนึ่งคือความเรียบง่ายของปากท้อง อีกครึ่งหนึ่งคือความฝันอันยิ่งใหญ่ หากหยอดเกลือสักนิดก็จะเค็ม เหยาะน้ำหวานสักหน่อยก็จะหวานฉ่ำ จะปรุงรสชาติของชีวิตแบบไหนอยู่ที่มือเรา สวิตช์ของความผาสุกอยู่ในน้ำมือของตน อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ 22 พฤษภาคม 2568